เป็นซีนที่เรากำลังซ้อมวิ่งอยู่
ค่ะ
วิ่งอยู่รอบสนาม
ต้องการสนามไหมให้เหยียบเดี๋ยวมีเต็มเลยนะข้างหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่า
อ๋อโอเคเดี๋ยวเล่นให้ดูเลย
โอเคได้
โอเคนะครับมา
ค่ะ
เข้าไปครับ
ผู้กินกลับเชิญเลยค่ะ
กำกับฮะ
อ๋อผู้กำกับอ๋อนึกว่ากินแต่กลับไม่ดื่มโออิชิเลย
กำกับฮะ โอ
5 4 3 2 action
เฮ้ยให้มันเร็วๆหน่อยสิเฮ้ย
โอ้ โอ้เหนื่อยจังเลย
ถ้าแค่เนี้ยซ้อมไม่ได้อะก็ไปฮอตเวฟไม่ได้นะน้อง
ขอน้ำได้ไหมหิวน้ำ หิวโออิชิจังเลยเพื่อน โอ้ please
ฮึบ
เอ้ย โอ้ยโอ้ยขาโอ้ยเขาเป็นอะไรนะ
อุ้ย เป็นอะไรอ่ะ
แกไม่วิ่งเข้าไปดู
คิวอะดิ
ตะคริวกินเนอะ
แกไปดูไหม
โอ้ สมน้ำหน้าเบเบ
เอา
I have โออิชิ
โอ้ no
ไม่มีน้ำด้วย
เฮ้ยใจคอจะให้กูล้มเจ็บขาเป็นตะคริวอยู่ตรงนี้เหรอ
เอ้ย
มันจะไม่ ให้กูได้กินโออิชิเลยเหรอ
ไม่องไม่อุ้มอะไรเขาขึ้นมาหน่อยเหรอ ฮะ เอ้า ไอ้ตายละ ตายละแก
โอ้ย
โอ้ยแกต้อง
เจ็บขา ตายแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูแบกมึงเอง
ตาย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 
โอ้ยโอ้โห
นี่แน่
โอ้โหหนักเหมือนกันนะ เอาโอชิไปก่อนเพื่อน เผื่อหิว
นี่ ยังเอาโลโก้หันหน้าออกเลย
โอ้โห
ตายตาย
โอ้
โอเค
โอเคถือว่าอุ้มแล้ว
tie-in แบบมืออาชีพ
เพราะในซีนก็ไม่ได้อุ้มจริง โอ้ยมันหนักจังเลยอ่ะป้อนหน่อยได้ไหมหิวน้ำ
อ้า ย
เฮ้ย
ชอบ acting ของเขามากเลย
คิมิโนโตะนะโออิชิโออิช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 ิ โอ้โห
โอ้สดชื่น
ชื่น สดชื่นมาจ้ะ
สดชื่นมากเลยเพื่อนกัน
ป่ะงั้นวิ่งต่อ
หวานเจี๊ยบ
แล้วโอ้เธอให้หน่อยโอ้เธอทีนึง
เอ๊